ความคืบหน้าล่าสุด งานนี้กรรมตามสนองเอ๋เงิบ เจอเจ้าหน้าที่ปอท.ไล่ หลังมาคดีถูกปลอมเฟซ ปารีณาไกรคุปต์ โดยเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมาเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบก.ปอท.นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสพลังประชารัฐ เข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.เพื่อให้ตรวจสอบและปิดบัญชี เฟซบุ๊ก ที่นำชื่อหรือภาพของตนมาเป็นโปรไฟล์แอบอ้างว่าเป็นตนเอง พร้อมกับนำไปโพสต์ข้อความหรือคอมเมนต์ตามเพจต่างๆให้เกิดการเข้าใจผิด และให้ตนถูกประชาชนเกลียดชัง โดยนางสาวปารีณาได้เปิดเผยว่าตนเองพบว่ามีเพจปลอมลักษณะนี้กว่า ยี่สิบ บัญชี ถูกสร้างมาระยะหนึ่งแล้ว จึงรวบรวมลิงก์และข้อความที่ถูกนำไปคอมเมนต์โพสต์ของแต่ละเพจ มามอบให้กับตำรวจเพื่อสืบสวนหาต้นตอผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี และปิดเพจดังกล่าว ก่อนหน้านี้มีผู้ที่ปลอมบัญชี โดยใช้ชื่อและภาพของตนเอง มาแล้วกว่า สิบ บัญชี และนำไปสร้างความเสียหาย ซึ่งตนก็ได้มาร้องทุกข์กับปอท.นำไปสู่การปิดบัญชีปลอมเหล่านั้นได้ทั้งหมด แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการดำเนินคดีกับใคร สำหรับตนเองมีบัญชีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เพียงบัญชีเดียวเท่านั้น ซึ่งใช้ชื่อและนามสกุลจริงที่เป็นภาษาไทย โดยผู้ที่เข้าไปกดดูเพจจะไม่สามารถพิมพ์แสดงความคิดเห็นได้ ส่วนที่มาแจ้งความในวันนี้ยืนยันไม่เกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับเพนกวินและรุ้ง แต่ด้วยเพราะว่างเพียงวันนี้ หลังจากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสพรรคพลังประชารัฐ ได้เดินทางออกมาจากห้องพนักงานสอบสวนด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิด พร้อมกับเปิดเผยว่าที่ตนมาในวันนี้เพื่อมาพิสูจน์ตัวตนของตนเอง และหลังจากนั้นตนก็ถือโอกาสติดตามคดีที่ตนเคยฟ้องเอาผิดคนที่หมิ่นสถาบัน เมื่อ สามถึงสี่ เดือนก่อน ซึ่งคนคนนั้นเป็นข้าราชการท่านหนึ่งที่โพสต์หมิ่นสถาบันเป็นประจำบนเฟซบุ๊ก ซึ่งตนต้องการให้พิสูจน์ตัวเองของคนคนนั้น แต่เมื่อตนถามถึงความคืบหน้า แต่ไม่มีความคืบหน้าในคดีแต่อย่างใด ตนจึงมีปากเสียงกับพนักงานสอบสวนนิดหน่อย ก่อนที่พนักงานสอบสวนของปอท.ไล่ให้ไปร้องศาลปกครองว่าพนักงานสอบสวนที่นี่ไม่ทำงาน ซึ่งตนเข้าใจดีว่าที่ปอท.แห่งนี้มีคดีความมากมาย เนื่องจากว่าทุกวันนี้เป็นโลกของโซเชียลกันหมดแล้ว ถ้ามีข้าราชการที่ขี้เกียจแบบนี้ ตนก็อยากให้ลาออกไป ไม่ใช่มาพูดแบบนี้กับประชาชน แต่อย่างน้อย ตนก็ร้องเรียกผู้บังคับบัญชาปอท.อย่างแน่นอน แต่ประชาชนต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้กันว่า เอาตรงๆนะ เฟซปลอมดูมีสาระและน่าเชื่อถือกว่าเฟซจริงที่สำคัญ พูดเพราะและคุยรู้เรื่อง สงสัยสังคมจะรังเกียจและกระมัง แต่ก็คงจะมีคนรักบ้างอยู่หรอก เช่นไอ้ศิระ กลาง ไอ้ไพบูลย์ ฟันดำ ไอ้ตูบและป้อม เพจตัวจริงมันจะไม่ให้คนคอมเมนต์มันครับ คือแนวเราด่าคนอื่นได้อย่างเดียว ไม่ให้ใครด่า มันจะให้เพื่อนมัน สี่ถึงห้า ตัวที่อวยมันได้ เขาไม่ได้เกลียดชังคุณจากพฤติกรรมเฟซปลอมหรอกนะ แต่เขาเกลียดชังคุณจากพฤติกรรมตัวจริง เป็นสสที่ไร้ซึ่งภาวะทางสมองจริงๆ สมควรจะเอาปรี๊บคลุมหัวคุณเลยนะเมื่อเช้า เห็นถือปี๊บหัวเราะคนอื่นอยู่เลย อย่าลืมตามคดีตัวเองด้วยนะ ไปถึงไหนแล้วล่ะ ขยันจริงๆ แจ้งจังคดีคนอื่น มองคดีตัวเองบ้างนะอีบ้า แวะเข้าไปสอบถามคดีตัวเองด้วยนะครับ ว่าใกล้ถึงคิวหรือยัง สำคัญตัวผิดคิดว่าการเป็นสสจะได้รับการดูแล มีอภิสิทธิ์ที่เหนือกว่าชาวบ้านทั่วไปอย่างนั้นหรือ โบราณ คร่ำครึแบบนี้สมควรตกยุคแล้ว คดีบุกรุกป่าไปถึงไหนแล้วล่ะ ประชาชนอย่างเราๆ อยากรู้เหมือนกันนะครับ เอครับ งั้นผมบอกกลับบ้างแล้วว่า สวอะครับ ไม่มีประโยชน์ก็ลาออกไปสิครับ รวมถึงเอและศิราด้วยนะ วันๆไม่สร้างอะไรเลย ว่างมากก็จัดการคดีตัวเองให้เรียบร้อยด้วยนะ เห็นมีเวลาไปแจ้งความคนโน้นคนนี้ เรียกร้องความเป็นธรรมงงมาก งานนี้บิ๊กตู่อกสั่นขวัญผวาใส่ร้ายนักศึกษาเป็นคอมมิวนิสต์ หลังปมเยาวชนปลดแอก เปิดตัว อาร์ ที Movement Restart Thailand บิ๊กตู่โวยลั่น เดี๋ยวเสื้อแดงเดี๋ยวค้อนเคียว ทำเกินไปกันหรือเปล่า จากกรณีที่เพจ เฟซบุ๊ก เยาวชนปลดแอก ได้โพสต์ภาพโลโก้ พร้อมข้อความ ประกาศเปิดตัว อาร์ ที Movement ทีมข้อเดียว Movement นี่คือ Movement ครั้งใหม่ ที่จะไม่มีอะไรเหมือนเดิม ปลุกสำนึกทางชนชั้นของเหล่าแรงงาน ผู้ถูกกดขี่ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียน พนักงานออฟฟิศ แม่บ้าน รปภ นอกเครื่องแบบ ชาวนาข้าราชการ เราทุกคนล้วนเป็นแรงงานผู้ถูกกดขี่ อาร์ ที Movement นี้ ไม่มีแกนนำ ไม่ตั้งเวที ไม่มีการ์ด ไม่มีรถห้องน้ำ ไม่มีการเจรจา ไม่มีการต่อรอง มาร่วม Restart Thailand เพื่อสร้างสังคมที่คนเท่ากัน โปรดรอติดตาม ช่องทางที่จะใช้เพื่อทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้น เร็วๆนี้ แฮชแท็ก อาร์ ที แฮชแท็ก ทีมข้อเดียว โดยนอกจากนี้เพจเยาวชนปลดแอกยังได้โพสต์ข้อความไว้อีกว่า รัฐที่มหาชนเป็นใหญ่ สาธารณรัฐหรือ Republic เป็นรูปแบบการปกครองที่แพร่หลายทั่วโลก เน้นการกระจายอำนาจการปกครอง ผู้ปกครองต้องมาจากการเลือกตั้งอย่างเสรี และเป็นธรรม มิใช่ตกทอดทางสายเลือด ไม่มีเลือดสีน้ำเงิน ไม่มีเลือดสีอื่นใด มีเพียงสีแดง มนุษย์ทุกคนเกิดมาเท่าเทียมกัน ไม่มีมนุษย์คนไหนพึงมีสิทธิแต่กำเนิด ในอันที่จะยกยอตระกูลของตน ให้มีอภิสิทธิ์ถาวรเหนือคนทั้งปวงตลอดไป โทมัสเพนกล่าว เพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชนชาวสาธารณรัฐ ในสาธารณรัฐ เสียงของประชาชนจะดังก้องฟ้า แต่สาธารณรัฐจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากปราศจากประชาชน ผู้ลุกขึ้นปลดเปลื้อง พันธนาการทั้งปวง แฮชแท็ก สาธารณรัฐ ซึ่งจากกรณีดังกล่าวทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวแบบบ่นๆ ถึงกรณีที่เพจเยาวชนปลดแอกได้ประกาศเปิดตัว อาร์ ที Movement โดยมีสัญลักษณ์ตัวอักษร อาร์ ที ที่คล้ายรูปค้อนและเคียว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของระบอบคอมมิวนิสต์ว่า มันเกินไปแล้ว จะดำเนินการยังไงก็ขอให้จัดการตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่ามันถูกต้องหรือเปล่า ฝ่ายกฎหมายต้องไปพิจารณาและเข้ากำหนดกฎเกณฑ์อะไรหรือไม่ ซึ่งรัฐบาลจะต้องป้องปราม หยุดยั้งไม่ให้ไปถึงจุดนั้น ซึ่งต้องดูที่เจตนาของเขาและความเป็นไปได้ บ้านเมืองเราก็มีกฎหมายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใครเข้าข่าย กระทำความผิด ยุยงปลุกปั่น พวกนี้จะต้องถูกดำเนินคดี ตามกฎหมายทุกประการ ซึ่งล่าสุดคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กไว้ว่าประยุทธ์เริ่มเล่นสกปรก ใส่ร้ายนักศึกษาและผู้ชุมนุมเป็นคอมมิวนิสต์ ทั้งที่ตัวเองคือนายกที่โหนพรรคคอมมิวนิสต์มากที่สุด ทำถึงขั้นชวนให้คณะรัฐมนตรีศึกษาการปกครองของผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีน ทำไทยถูกมองเป็นติ่งจีน แต่จะเป็นจะตายกับเด็กโพสต์ อาร์ ที หรือ Restart Thailand จนยัดข้อหาโพสต์เป็นรูปค้อนเคียว โดยประชาชนต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า เมื่อก่อนนะคะมีความหวังว่าคนที่จะขึ้นมาใหม่คงมีอะไรเปลี่ยนใหม่ ประเทศคงจะดีขึ้น คนไทยคงจะเข้าสู่ยุคเจริญ แต่กลับเลวร้ายถึงจุดตกต่ำที่สุด ยิ่งเปิดหน้าลงมาเล่นเองสั่งการคนชั่วและโง่เองจบกัน ประยุทธ์ไม่มีสมองคิดอะไรแบบนี้หรอก มีแต่พวกอีแอบเหลือบไรพายกระซิบ ที่คอยมาบอกสะกิดนะ มีใครมีลูกหรือพ่อแบบนี้เราก็คิดว่าเราโชคดีกว่าคนพวกนี้นะครับ สิ้นหวังกับสมองท่านผู้นำประเทศแล้วจริงๆ ลุงนั่นแหละขี้ข้าคอมมิวนิสต์จีน ยื่นผลประโยชน์อะไรให้จีนมันมั่งล่ะครับ จำได้ไหม น่าสมเพชจริงๆ รัฐบาลเฮงซวย หาทางลงเถอะประยุทธ์ มันไม่ไหวแล้ว แต่สัญลักษณ์ คุณยังมั่วเป็นคอมมิวนิสต์ ทั้งๆที่คุณคบกับจีนแผ่นดินใหญ่เป็นหลัก ไม่ควายจริงไม่ใช่ประยุทธ์นะ มันหมดหนทางแล้วก็หาเรื่องมั่วๆไปวันๆ นึกว่าเป็นนายกจะพูดอะไรก็พูดไป โดยที่ไม่มีเหตุผลเพียงพอ กุยมากๆเลย เหมือนเด็กเล่นขายของเนาะ ถ้าเป็นมวยก็กำลังเข้ามุมอับ กัดฟันสู้แหลก รู้ตัวว่าแพ้เด็กแพ้ประชาชนหาแต่เรื่องใส่ร้ายเด็ก ขอให้มันมีอันเป็นไป ก่อนปีใหม่นี้ทีเถอะนะ